สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ผมอยู่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมารู้จัก หมากกระโดนนะครับนี่คือลูกของหมากกระโดนนะครับ ร่วงเต็มเลยครับนี่บริเวณของ หน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่คือลูกของกระโดนนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบมันครับทีนี้มาดูใบมันใกล้ๆนะครับใบของกระโดน เขาเรียกว่ากระโดนโคกนะครับกระโดนตัวนี้มันจะเป็นคนละชนิดกับกระโดนเล็กๆที่เราเอามากินกับลาบกับป่นปลาอะไรพวกนั้นนะครับแต่ก็กินได้นะครับอันนี้มันจะฝาด เขาบอกว่ามันฝาดมากนะครับคนโบราณเขาบอกว่าเขากินได้ แต่มันฝาดมากนะครับและใบมันก็เป็นยาแก้ท้องร่วงนะครับท้องเสียเนี่ยเคี้ยวเคี้ยวใบนี่หายเลยครับ นี่ครับลูกมันนะครับถึงฤดูมันก็จะร่วงหล่นลงมาครับเยอะทีเดียวนะครับร่วงมาเต็มเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ หมากกระโดนนะครับนี่คือหมากกระโดนแล้วก็นี่ก็เป็น ต้นกระโดนนะครับกระโดนป่าหรือว่ากระโดนโคกนะครับไม่ใช่กระโดนน้ำที่เป็นต้นเล็กๆที่เรานำมากินกับป่นปลาลาบปลาแล้วก็น้ำพริกนะครับนี่มาดูใบมัน ใบมันใหญ่มากครับดู มาดูใบมันใหญ่ทีเดียวแต่ก็กินได้นะครับยอดมันก็จะขม สักนิดหนึ่งนะครับมันเป็นเป็นใบใหญ่ๆครับโอ้โหร่วงเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับมาดู นี่ครับร่วงเยอะเลย หมากกระโดนนี่ครับต้นหมากกระโดนเป็นลูกของกระโดนนะครับดูครับร่วง โอ้โหเพียบเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับใครไม่เคยเห็นต้นกระโดนนะครับเคยได้ยินแต่เพลงรอรักใต้ต้นกระโดน นี่แหละครับวันนี้ผมมารอรักอยู่ใต้ต้นกระโดนนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับโน่นแหละครับด้านทางโน้น หน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็อยู่ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ